นี่นะครับอยู่ใน Kim Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูรถนะครับ อะไรอะ เลโก้ หุ่นครับหุ่นยนต์นะครับ โอเค อันนี้ผมจะให้ดูก่อน มันเป็นรถคันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวจะสอนวิธีการนี่ก็ได้ครับ โอ้ยขออภัยครับ ขออภัยนะครับ หน้าจอหล่น โอเค เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือหน้ารถครับ อันนี้คือส่วนหัวนะครับ อันนี้ครับนี่อันนี้ ตัวครับ อันนี้คือส่วนแขนกับตัวนะครับ อันนี้คือส่วนตัวครับ อันนี้ส่วนลำปลายของแขนนะครับ ตัวครับ ตัวก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็อยู่เฉยๆแล้วก็เอามาประกอบ โอเคครับ ส่วนนี้ส่วนขานะครับ ส่วนขานะครับ นี่ครับ โอเคมาประกอบกันเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะสอนวิธีการต่อทีละตัวนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ครับ โอเคพักไว้ก่อน จากนั้นมาตัวต่อไป แขนนะครับ ให้เราทำอย่างนี้นะครับ อึ๊บนะโอเค อึ๊บนะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็แขนมาครับ ให้มันเป็นว่างเลยช่องหนึ่งนะครับนี่ครับช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งครับช่องหนึ่ง โอเคได้แล้ว จากนั้นเราก็ได้ทำอย่างนี้ครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ได้แล้วครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า ไปดีครับ เรียบร้อย